ขอบอกก่อนหมออ้อยกับหมอบีเขาตอบคำถามมานี่ไม่ได้เตรียมเลยนะ เอาเป็นเรื่อง mindset ไหมนะ
เนี่ยจะผิดแล้ว
ทำไม
ถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับ product เนี่ยน่าจะผิด mindset ก็ได้อ่ะ
คิดว่าสมมติว่าคนไข้ที่จะเข้ามาทำเนี่ยเป็นญาติเราที่จะมาทำฟิลเลอร์เนี่ย เรามีอะไรอยากจะบอกเขาสิ่งที่สำคัญที่สุด ที่เขาจะตัดสินใจว่า ฉันจะทำฟิลเลอร์ เฮ้ยบี เราทำฟิลเลอร์ดีไหมอะบีจะแนะนำว่าบีว่าเราทำฟิลเลอร์ใต้ตาได้ไหมดีไหมอะ บีจะแนะนำว่าเธอต้องวิเคราะห์ยังไงว่าเธอควรทำหรือไม่ทำดูจากอะไรว่าคุณควรทำฟิลเลอร์ใต้ตา
ควร เคสนี้ควรทำหรือไม่ทำอ่ะ
เออ
คือหนึ่งง่ายๆเลย
ไอ้
นะ
เขียนสิจ้าเธอว่าเหมือนกันปะเธอว่าเธอตอบเหมือนกันปะสองคน
อาจจะเหมือน
อาจจะเหมือนอีกแล้วเหรอหุยเนี่ยมันจะหมออ้อยดูท่า
จริงจังเลยว่า
หมออ้อยแบบคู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 มากเลยอ่ะก็คือใช้ได้หมด
อันนี้ยากอันนี้ยาก
ข้อสุดท้ายเหรอ
อืม
ยากกว่าข้อสี่เหรอ
ยาก
ดูว่ามีปัญหาจริงไหม เธอมีปัญหาจริงหรือเปล่า ถ้ามีจริงถึงค่อยทำ ถ้าไม่รู้ เอ้ย ถ้าไม่มีก็ไม่ทำ
ไม่มี
ถ้าทำ ต้องดูว่าแก้แบบไหนได้บ้างไม่ทำ เข้าใจปะ
จะอธิบายอย่างนี้
อ่ะ
คนไข้อ่ะ100 คนอ่ะเกิน50%นะมาด้วยปัญหาเรื่องใต้ตา
อืม
อันดับแรกหนูกังวลใต้ตา ต้องรักษายังไงอันดับแรกก็คือหนึ่งเราต้องดูก่อนว่า
อืม เรามีปัญหาไหม
ใต้ตานั้นอ่ะ มันมีเป็นปัญหาของใต้ตาจริงหรือเปล่าหรือปัญหาของอย่างอื่นเช่น
อืม
Midface หรือเบ้าตัวเบ้าตาเลยมันต้องดูการประเมินเป็นหลัก
หมออ้อยตอบว่า ควรทำก็ต่อเมื่อมีปัญหา ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องทำ อย่าไปทำตามแฟชั่นหรือมีคนทัก
โต
ถือว่าตรง ก็ไม่ใช่
แล้วปัญหานั้นคือที่เรากังวลนะไม่ใช่คนอื่นทักเรามา
เออ เออ
เราดูกระจกว่าเฮ้ยเนี่ยเราเห็นของเรา
อ่ะ
ไม่ใช่แม่ทักเพื่อนทักเธอควรไปฉีดแก้มส้มนะเพราะว่าคนอื่นไปฉีดมาสวยเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ใช่เราถามตัว
อืม อืม ไม่ใช่ว่าแบบ
ใช่
เองก่อน
ฉันอายุขนาดนี้ต้องไปฉีดเพื่อนฉันฉีดแล้วฉันต้องไปฉีด
อ่า
บางคนไม่มีปัญหาก็ไม่ต้องฉีดถูกไหมบี
ใช่
บางคนก็มีเหมือนมุกมีปัญหาแต่มุกไม่กังวล
เออเออเอา ไอ้ยะจนกระทั่งมาเจอหมออ้อยพูดเลยกังวลขึ้นมา
แต่ ไม่ใช่แสบอกให้ฉีด
มันแล้วแต่ว่าปัญหาเราใครเป็นคนแนะนำ หมอดูบอกว่าให้ฉีดใครสนใจหลังไมค์มาได้นะ หมอดูคนไหนนะ บอกว่าเธอรู้จักฟิลเลอร์ไหมเธอต้องไปฉีดฟิลเลอร์นะ เออ
เพื่อนบอกไม่ฉีด
แล้วพอฉีดไปยังไง สาขา2สาขา3มาทันที อ่ะ inbox ซินแสหลังไมค์ได้ค่ะ